คำเตือน เนื้อหาข่าวนี้จัดทำขึ้นเพื่อการนำเสนอข้อมูลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งก่อนสรุปความเชื่อใด ๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายงานข่าวการปะทะที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะปฏิบัติการล่าสุดที่กองทัพไทย เปิดฉากยิงถล่มคาสิโนฝั่งกัมพูชา จนเกิดควันดำผวยพุ่ง เนื่องจากถูกใช้เป็นฐานบัญชาการทหาร ขณะที่ชาวบ้านต้องเผชิญกับกระสุนปืนใหญ่ที่ตกในพื้นที่พลเรือน ล่าสุดกองทัพภาคที่ สอง ได้เปิดปฏิบัติการใช้ปืนใหญ่ยิงโจมตีคาสิโนจุบโกกี ซึ่งอยู่ตรงข้ามช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์จนเห็นควันสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า จากระยะไกลหลายกิโลเมตร พื้นที่คาสิโนแห่งนี้ถูกทหารกัมพูชาใช้เป็นกองบัญชาการทหาร คลังอาวุธ คลังเชื้อเพลิง และกองบังคับการโดรนโจมตี ซึ่งการโจมตีฐานทัพที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่เอกชนนี้ ถูกมองว่าเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม และมีความชอบธรรม เนื่องจากกัมพูชาได้เปลี่ยนสถานะของอาคาร เป็นเป้าหมายทางทหารแล้ว คาสิโนแห่งนี้ถูกใช้เป็นจุดขึ้นบินโดรนโจมตีฝั่งไทย โดยเฉพาะในช่วงค่ำคืนที่มีการสอดแนมและโจมตีด้วยโดรนพลีชีพ ขณะที่กองทัพไทยมุ่งเป้าหมายทางทหาร กัมพูชาถูกกล่าวหาว่าจงใจโจมตีเป้าหมายพลเรือนอย่างต่อเนื่อง ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บุรีรัมย์รายงานว่า กระสุนปืนใหญ่ถูกยิงตกใส่สวนยางพาราของชาวบ้านถึง ห้า ลูก สร้างความหวาดกลัวอย่างรุนแรงให้กับชาวบ้าน ที่เชื่อว่าเป็นการจงใจเล็งเป้าหมายพลเรือน นอกจากนี้ยังพบความเคลื่อนไหวที่น่าเป็นห่วง คือทหารกัมพูชาได้ขนรถถังที่เพิ่งได้รับมา และจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าไปประจำการในพื้นที่วัดใกล้ชายแดน โดยไม่สนใจหลักศาสนาหรือประวัติศาสตร์ การปฏิบัติการของกองทัพไทยครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดในการจัดการกับภัยคุกคาม ขณะที่ชาวบ้านยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกังวล และหวังว่ากองทัพจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ